ชีวิตของคนเราก็เหมือนกับการเดินทางอยู่บนถนนสายหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางนั้นคือที่ใดกันแน่ การเดินทางของชีวิตไม่ใช่เพียงต้องเดินหน้าเสมอไป บางครั้งเราอาจต้องถอยหลังบ้าง เพื่อจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ยาวไกลขึ้น การเดินทางของชีวิตอาจไม่ง่ายขึ้นเมื่อเราโตขึ้น แต่ดูเหมือนเราจะเข้าใจชีวิตดีขึ้น มีมุมมองของเราพัฒนาขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ตอนนี้สุอยู่ที่วัดศรีพันต้น วัดศรีพันต้นเป็นวัดที่สวยงามมากๆค่ะ หากมาเยือนเมืองน่านไม่แวะไม่ได้นะคะ วัดศรีพันต้น ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์ห้า ถนนเจ้าฟ้า ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเขตเทศบาลเมืองน่าน สร้างโดยพญาพันต้น เจ้าผู้ครองนครน่านแห่งราชวงศ์ภูคา ชื่อวัดตรงกับนามผู้สร้างคือพญาพันต้น บางสมัยเรียกว่าวัดสลีพันต้น คำว่าสลีหมายถึงต้นโพ ซึ่งในอดีตมีต้นโพใหญ่อยู่ด้านทิศเหนือและทิศใต้ของวัด ปัจจุบันถูกโค่นเพื่อตัดเป็นถนนแล้ว วัดศรีพันต้น ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ ภายในวัดมีวิหารที่สวยงาม ตั้งเด่นเป็นสง่า มีสีทองระยิบระยับ เป็นอีกวัดหนึ่งในจังหวัดน่านที่มีจิตรกรรมปูนปั้นที่สวยงาม โดยเฉพาะพญานาคเจ็ดเศียรเฝ้าบันไดหน้าวิหารวัด สีทองเหลืองอลามสวยงามตระการตา มีความสวยงามมากดูอ่อนโยนมีชีวิตชีวา และภายในวิหารได้มีการเขียนภาพลายเส้นประวัติของพระพุทธเจ้า ประวัติการกำเนิดเมืองน่าน โดยช่างชาวน่าน เป็นภาพเขียนลายเส้นลงสีธรรมชาติสวยงามและทรงคุณค่าค่ะจิตรกรรมปูนปั้นที่สวยงามนี้ ปั้นแต่งโดยช่างชาวน่าน ชื่อนายอนุรักษ์สมศักดิ์ หรือสลารงค์ค่ะวัดศรีพันต้น เคยเป็นที่พำนักของหลวงปู่ครูชันทะ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีพันต้น ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีวิชารักษาคนป่วย ด้วยการเป่าคาถาเสกน้ำมนต์ และการใช้สมุนไพรพื้นบ้าน รักษาได้ผลดีมาก โดยเฉพาะโรคกระดูกและแผลอักเสบจากตุ่มฝีหนอง ตลอดชีวิตของหลวงปู่ครูบาชันทะ ท่านได้เมตตาไปรักษาคนป่วยในโรงพยาบาลน่าน เป็นประจำทุกวันจนถึงแก่มรณภาพค่ะ สุยมีข้อแนะนำสำหรับผู้ชื่นชอบการถ่ายภาพ หากถ่ายภาพที่วัดศรีพันต้น ควรเป็นช่วงเวลาเช้าถึงเที่ยง เพราะในวันที่อากาศแจ่มใส จะได้ท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับวิหารสีทองชัดเจน หากไปหลังช่วงเวลาเที่ยง ดวงอาทิตย์จะตกไปอยู่มุมเดียวกับวิหาร เมื่อถ่ายภาพออกมาแล้วจะย้อนแสง ภาพที่ได้ท้องฟ้าจะเป็นสีขาว ทำให้สีทองของวัด ตัดกับสีท้องฟ้าไม่ชัดเจน สรุปก็คือให้มาไม่เกินเที่ยงวัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนๆก็ตามค่ะ สำหรับการเดินทางมาวัดศรีพันต้น หากเราขับรถมาจากกรุงเทพ เมื่อเข้ามาถึงตัวเมืองน่าน พอถึงสี่แยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปวัดภูมินทร์ เราจะเห็นพระอุโบสถสีทองตั้งอยู่ตระหง่านสะดุดตามาก นั่นก็คือวัดศรีพันต้นค่ะ วัดศรีพันต้นมีที่จอดรถน้อยมาก ในช่วงเทศกาลอาจจะไม่พอ แนะนำว่าให้เดินมาจากวัดภูมินทร์ก็ได้ไม่ไกลมาก ซึ่งวัดศรีพันต้นจะอยู่ห่างจากวัดภูมินทร์ไปทางทิศตะวันตกประมาณ หกร้อย เมตรค่ะ บริเวณใกล้กันมีตลาดต้องชม ถนนคนเมือง มิ่งเมืองดีเบส ก่อนกลับกรุงเทพแวะมาหาซื้อของฝากจังหวัดน่าน เช่นผ้าฝ้ายเครื่องเงิน ภายในบริเวณยังมีศูนย์โอท็อปที่รวมสินค้าท้องถิ่นจากตำบลต่างๆด้วยค่ะ บทเรียนในตำราเรียนกับบทเรียนในชีวิตจริงมันคนละอย่างกัน ไม่มีตำราเล่มไหนที่สอนเราทุกย่างก้าวว่า วันนี้เราต้องเจออะไรบ้าง และจะต้องแก้อย่างไร
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sui Thanyarat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย